โควิด-19 เนี่ยจะมาอีกกี่ซีซั่นนะจ๊ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นบุญญาลาภของพวกเรานะที่เป็นชาวพุทธนะ พระพุทธศาสนาก็คือศาสนาของผู้รู้นะจ๊ะ เราก็จะอยู่กับเจ้าโควิด-19 เนี่ยแบบผู้รู้จ้ะ ผู้รู้ประการแรกเนี่ยก็รู้ว่าเป็นเรื่องของผลกรรมนะ ยกตัวอย่างเนี่ย ในพื้นที่หนึ่งเนี่ยที่มีการระบาดเนี่ย คนในพื้นที่นั้นเนี่ยก็ไม่ได้ติดโควิด-19 กันทุกคนใช่ไหมจ๊ะ บางคนก็ติดบางคนก็ไม่ติด เมื่อติดแล้วเนี่ยบางคนก็หาย แต่บางคนก็ยัง รักษาตัวกันอยู่ และในการรักษาตัวเนี่ยบางคนก็ มีภาวะที่เบาๆฝรั่งเขาเรียกว่า mild condition บางคนก็ ซีเรียส น่ากลัว serious condition คุณหมอคุณพยาบาลต้องดูแลใกล้ชิด เห็นไหมจ๊ะ โรคเดียวกันแต่ ที่เกิดขึ้นกับแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ก็เพราะแต่ละคนเนี่ยมีกรรมที่ประกอบมาแตกต่างกันนั่นเองนะจ๊ะ รู้ประการที่สองเลยคือเราต้องไม่ประมาทจ้ะ เรื่องไม่ประมาทเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงเน้นย้ำอยู่แล้วนะจ๊ะ ไม่ประมาทก็คือถ้าในช่วงนี้เนี่ย เราก็ต้องเชื่อคุณหมอนะ ก็ต้องอยู่ในแบบ social distancing ใช่ไหมจ๊ะ อยู่กันแบบมีระยะห่าง ทำงานผ่านระบบออนไลน์ใช่ไหมระบบซูมอะไรก็แล้วแต่ หรือถ้าจำเป็นจะต้องเข้าสู่สังคมเป็นไงเจ้ย ก็ต้องสวมหน้ากากใช่ไหมจ๊ะ สวมหน้ากากอนามัยติดแอลกอฮอล์ไปด้วยและในทุกครั้งที่มีการจับสิ่งของทั่วไปเราก็ต้อง ใช้แอลกอฮอล์ล้างมือให้ถี่ที่สุดเลย อันนี้ก็คือไม่ประมาทนะจ๊ะ รู้ประการที่3จ้ะ ก็คือเราจะไม่ทำบาปอกุศลเพิ่ม เพราะถ้าเราทำบาปอกุศลใหม่เนี่ย บาปอกุศลใหม่เนี่ยก็จะไปรวมไปดึงจากบาปอกุศลเก่าที่เราทำมาเนี่ย ในอดีตกาลเนี่ยแหละ และถ้าเกิดว่า สุกงอมเต็มเปี่ยม เราอยู่เฉยๆจะเดี๋ยวโควิดจะมาหาเราเอง ถ้าบาปเราเยอะพอเพราะฉะนั้นอย่าทำบาปอกุศลเพิ่มนะจ๊ะ และผู้รู้ประการที่4จ้ะ ตรงข้ามกันเลยให้เร่งสั่งสมบุญ กุศล เพราะบุญตรงนี้แหละจะคุ้มครองป้องกันเราจากเจ้าโรคร้ายตรงนี้นะจ๊ะ และที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดเรา มีบุญที่มากพอนะในครบทุกด้านเลยเนี่ย ในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยที่บางคนบอกโอ้ การเงินฝืดเคืองเหลือเกินเนี่ย แต่ถ้าบุญเรามากพอนะจ๊ะ เราก็จะผ่านช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยแบบสบายๆเลยนะ เศรษฐกิจส่วนตัวนี่ก็ไม่แตกต่างกับช่วงปกติเลยทีเดียว นะจ๊ะ ในวันนี้นะจ๊ะในค่ำคืนนี้เนี่ย เราก็มาสั่งสมบุญนะ ก็คือบุญจากการฟังธรรมนั่นเองนะจ๊ะ